โคราชบ้านเองขับรถมาห้าชั่วโมงอนาคอนด้า หกนิ้วเพลาสิบเมตรนะคะ นู่นเลยเพลาเรา ชุดที่สองต่อจากสระบุรีนะคะ ลูกค้ามาจากไหนคะ
โคราชโคราช
โคราชบ้านเอง
บ้านเอง
บ้านเองหรือบ้านเรา
บ้านเราบ้านเองเหมือนกัน
บ้านเราเออ เพลาสิบเมตร ไหนเพลาสิบเมตรไปยกให้ดูดิ อ่าเพลาอยู่นู่นนะคะ วิธีการอัดจระบีก็ดึงไส้เพลาออกมา แล้วก็อัดรูด ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะดีก็ต้อง เข้เขียว
อืม
เหนียวแน่น
อืม
อ่า ถ้าเป็น ยี่ห้อไม่ดีหน่อยก็จะหมดไวนะคะ
อ่า
อ่า เวลามันร้อนมันก็ไป
ที่ที่ไหนก็มีขายแล้วมั้ง
มีค่ะ
มีโคราชก็มี
อืม
ที่ไหนก็มีค่ะจระบี
มีหมดเลย หาง่าย
ข้างล่างให้มันยืดตรงอยู่แล้วก็
พออัดจระบีเสร็จนะคะก็เอาปอกต่อเข้าหัว
มันก็ไหลออกมา
ปั๊มอนาคอนด้า ปอกฝั่งทางยาวนะคะ ฝั่งทางสั้นต้องต่อมูเล่ อ่า ปอกสั้นต่อมูเล่ ปอกยาวต่อ ทางปั๊ม ซีลเขาจะให้ไปตัวเดียวนะ
อ่า
ตัวเดียวนี่คือทางลงน้ำลงปั๊ม
ให้นี่
อ่า แต่ทางฝั่งทางมูเล่ไม่ต้องใส่ซีลก็ได้นะคะ
ทางไหนไม่ต้องใส่ใช่ไหม
อ่า เพราะว่ามันไม่ได้ลงน้ำ
อ่า
ใส่ซีลก่อนทุกครั้งนะคะ แบบนี้
ซื้อในตัวเท่าไหร่
อืม
มันสายพานมันใส่ไว้มันใส่ไว้ดิ
หกนิ้วเพลาสิบเมตรต่อมูเล่
ที่เหมือนฮัตนา
อัดยังไงนะ อัดจระบียัง
มันมันมีอัดมาอยู่อยู่ครับ
ฮะ
มันมันจะล้นไม่เหรอ
เปลี่ยนมูเล่จากหน้าห้าเป็นหน้าแปดให้ลูกค้าเลยนะคะ มารับหน้าร้านมีสิทธิพิเศษมากกว่าลูกค้าออนไลน์ค่ะ เราเปลี่ยนให้พร้อมอาจจะระบีให้พร้อมก่อนกลับบ้านค่ะ บริการทุกระดับประทับใจนะคะ มาหน้าร้านประกอบให้ก่อนยกขึ้นรถนะคะ สุดยอดค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการให้ประกอบหรือจะไม่ประกอบบอกได้นะคะ เราทำให้ก่อนกลับบ้าน เอาให้ดีเอาให้คุ้ม สงสัยตรงไหนถามได้ ไม่เข้าใจตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ นี่ค่ะ ในระบบก็ได้รับของเรียบร้อยนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะเป็นชุดแรกของวันนี้ก็มาจากสระบุรีนะคะ แต่ไปทำนาที่บ้านหมี่นะคะ ชุดนี้ แปด นิ้วเพลาหก เมตรนะคะ สายส่งน้ำ สิบห้า เมตรค่ะ เข้ามาในห้องลูกค้าก็บอกว่าได้รับของแล้วนะคะที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ